เราจะมาเริ่มการสร้างเพจนะคะ ก็เข้าไปที่ Facebook เรา แล้วก็เข้าไปที่ไอ้ปุ่มสามเหลี่ยมเนี่ยค่ะ อ๋อ ปุ่มสามเหลี่ยมไม่ต้องอันนี้ ไปที่คำว่าสร้างนะ ดูหน้าตาของเฟซแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันนะ ไปที่หรือไปที่โปรไฟล์หลักเรา แต่ถ้าเดี๋ยวนะ ถ้าตามตรงนี้ก็คือคุณจะเห็นว่าหน้า Facebook ของพี่เนี่ยมันจะมีเพจอยู่แล้วใช่ไหม แต่ถ้าคุณดูหน้าตาแล้วกันว่าของใครที่ไปคำว่าเพจหรือคำว่าสร้างเนี่ยค่ะ มันจะมีคำว่าสร้าง หรือเครื่องหมายบวกเนี่ยค่ะ ก็กดเข้าไป เนี่ย มันก็จะมีคำว่าเริ่มต้นการใช้งาน การสร้างเพจนะ หน้าตาก็จะประมาณนี้ก็กดคำว่าเริ่มต้นใช้งาน คุณก็ตั้งชื่อเพจว่าจะตั้งชื่อเพจอะไรก็คลิกเข้าไป ตั้งชื่อนะคะ สมมุติว่าตั้งชื่ออธิษฐานอะสมมุตินะ คุณก็ตั้งเข้าไปนะ แล้วก็กดคำว่าถัดไปนะ ถัดไปแล้วคุณก็ดูว่าเพจของคุณเนี่ย จะอยู่ในหมวดหมู่อะไรนะ อาจจะเข้าไปที่อ่ะอันนี้พี่สมมุตินะ คุณจะยังไงคุณก็แล้วแต่ว่าคุณจะอยากเป็นเครื่องสำอางหรือร้านอาหาร คุณจะขายพวกอาหาร หรือคุณจะสร้างเพจอะไรก็อยู่กำหนดหมวดหมู่เข้าไปอ่ะอันนี้ของพี่จะสร้างเป็นเว็บบล็อกส่วนตัวนะ แล้วก็กดคำว่าถัดไปนะ กดแล้วคุณก็จะมีบอกว่าคุณมีเว็บไซต์หรือเปล่าใช่ไหม ถ้ายังไม่มีก็คุณก็ติ๊กคำว่าฉันไม่มีเว็บไซต์แล้วก็กดคำว่าถัดไปนี่นะ ก็เพิ่มรูปภาพ สิ่งที่คุณต้องเตรียมไว้ก็คือรูปภาพของที่คุณจะอัพลงที่คุณจะขายหรือคุณจะทำให้มันเป็นหน้าตาของคุณเองนะ คุณก็เลือกภาพ หาภาพไว้ หาภาพหาชื่อที่สิ่งที่ต้องเตรียมนะก็กำหนดไปนะ ใส่รูปภาพ แล้วก็เพิ่มรูปโปรไฟล์คุณก็ใส่เข้าไปแล้วก็กดคำว่าเรียบร้อยเนี่ยค่ะ พอคุณมีเพจของคุณเองแล้ว คุณก็เชิญเพื่อนเข้าไป แล้วในเพจเนี่ยค่ะเขาก็จะมีข้อมูลเขาก็จะส่งการแจ้งเตือนมาว่าคุณถึงขั้นตอนไหนขั้นตอนไหนมันจะมีขั้นตอนก็กรอกข้อมูลของคุณเข้าไปจนให้สมบูรณ์นะคะ ไม่ว่าจะเป็น ข้อมูลการติดต่อเบอร์โทรอะไรเงี้ย Facebook เขาก็จะ ส่งเรื่องส่งข้อความนะคะมาเตือนตลอดนะคะมาเตือนตลอดเราก็สร้างไปก็เข้าไปกรอกข้อมูลตามขั้นตอนนั้น มันจะเสร็จภายในไม่กี่นาทีก็จริงแต่ว่ามันอยู่ที่ข้อมูลของคุณว่าคุณกรอกข้อมูลเนี่ยเสร็จภายในตามนั้นจริงหรือเปล่าแค่นั้นเองแต่ถ้าทำไม่เสร็จก็วันหลังคุณก็ได้ข้อมูลแล้วคุณก็มาเพิ่มเข้าทีละขั้นตอน จนกว่าจะเสร็จสมบูรณ์พอเสร็จสมบูรณ์แล้วเนี่ย คุณก็เริ่มโพสต์ ก็เตรียมภาพคุณคุณจะขายสินค้าอะไรคุณจะให้หน้าตาคุณเป็นแบบไหนสินค้าคุณมีอะไรคุณก็โพสต์เข้าไป สร้างโพสต์ให้สม่ำเสมอไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ นั่นก็คือเป็นการเสร็จขั้นตอนของการสร้างหน้าร้านสร้างเพจ ใส่ข้อมูลจนกว่าจะเสร็จสมบูรณ์จะสมบูรณ์ที่สุดนะคะ โอเคนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ